เมื่อพ่อแม่จากไปแต่ว่าไม่เคยทำพินัยกรรมทิ้งไว้บ้านไหนมีเรื่องยุ่งๆบ้างแล้วบ้านไหนกำลังเจอปัญหาว่าเมื่อชวนพ่อแม่คุยเรื่องพินัยกรรมก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นทันทีนะครับวันนี้จะเป็นประเด็นที่เราคุยกันในบุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูกวันนี้นะครับ เวลาถ้าเราโพสต์ลงในออนไลน์มาทำพินัยกรรมกันเถอะผมจะเห็นสังเกตเลยนะครับคนมักจะมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาทำหนี้สินก็ยังมีพินัยกรรมไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอก
ที่จริงการทำพินัยกรรมนี่เป็นเรื่องไม่ใช่ของคนมีสตังค์เราสอนเรื่องวางแผนชีวิตตั้งแต่เกิดใช่ไหมฮะทำงานวางแผนการทำงานวางแผนการแต่งงานวางแผนการซื้อบ้านแต่พอเริ่มแก่เริ่มไม่ค่อยวางแผนแล้ว การเขียน Living Will จะทำให้หมอตัดสินใจได้ง่าย
อืม
เพราะถ้าไม่เขียน พี่น้อง3คนทะเลาะกันอีกเหมือนใครพินัยกรรมอ่ะพี่น้องคนหนึ่งบอกเฮ้ย เต็มที่
อ่า
กตัญญูกตัญหัน
แค่กตัญญูหมื่นลี้อะไรนี่ใช่ไหมเลย วันนี้บุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูกจะคุยประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนชีวิตของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำพินัยกรรมแต่พอเวลาเราพูดถึงพินัยกรรมก็มักจะมีความเข้าใจผิดบ่อยๆว่าเรื่องพินัยกรรมนี้ต้องเป็นเรื่องของคนมีเงินมีมรดกมีทรัพย์สินเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วยังหมายรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติมากๆนะครับจากอาจารย์กิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์นะครับประธานกรรมการบริษัทชีวามิตรวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดมาให้ความรู้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองจะแบ่งเป็น2ประเด็นคุยกันก่อนครับอาจารย์เอาพินัยกรรมเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองก่อน <laughs> ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับอีกอันนึงจะเป็นเรื่องพินัยกรรมชีวิตเรื่องการบริหารจัดการชีวิตตอนที่เราจะเสียชีวิตแล้วนะครับทัศนคติของคนเวลาพอบอกว่าชวนทำพินัยกรรมถ้าลูกบอกพ่อแม่พ่อแม่บางคนโกรธหาว่าแช่ง
ใช่ แช่งฉัน
หาว่าแกจะมาสำรวจมรดกฉันหรือเปล่าอย่างนี้เลยอยากจะให้อาจารย์พูดข้อดีให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนิดนึงครับเผื่อบางทีลูกๆเนี่ยไปบอกพ่อแม่พ่อแม่ไม่ค่อยเชื่อว่าอะไรคือข้อดีของมันครับในการเตรียมตัวเรื่องนี้ไว้
ถูก การทำพินัยกรรมนี่ก็หนึ่งข้อดีคือเป็นการสำรวจ checklist
ครับ
ว่าเรามีทรัพย์สินอะไร
คือกลับมาสำรวจก่อนบางทีเราลืมไปเหมือนกัน
ใช่ ใช่บางทีเราลืมไปอันนี้อยู่ที่พี่คนไหนโฉนดอยู่ที่ไหนบางทีมันก็อาจจะถูกครอบครองปรปักษ์เหมือนเป็นข่าว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการ from time to time หรือว่าทุกครั้งนี่เราก็เอาทรัพย์สินเรามาสำรวจ
อืม
และ จะแบ่งให้ใคร เมื่อไหร่เมื่อเราตายนั่นแหละ
อืม
นะครับหรือจะยกให้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่
ครับ
นะครับเพราะพอเรารู้ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรเราก็จะได้บอกว่าอันนี้หนูเอาไปก่อนให้ไปที่ดินให้ไปตามกฎหมายให้ไปแล้วยังจดสิทธิเก็บกินสิทธิอาศัยโดยตัวเองยังอยู่ได้บางคนบอกถ้ายกให้ตอนฉันอยู่เดี๋ยวเขาไล่ฉันออกจากบ้านอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อา ครับ เออใช่ผมมีบางคนก็เห็นเขาก็คิดกันอย่างนั้นครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเรามีบ้านเรายกให้ลูกบอกว่าให้ฉันสิทธิอาศัยอยู่กับลูกหรือว่าเรามีบ้านเราจะ เอาไปให้เช่าก็สิทธิเก็บกิน ซึ่งทำได้ เพราะต่อไปแต่งงานมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้จะไล่เราออกก็ไล่ไม่ได้ เพราะว่าฉันมีสิทธิ์อยู่
อ๋อเราสามารถระบุลงไปข้างในได้อ๋อครับ
ใช่ในโฉนดครับเนี่ยครับ ความไม่รู้กฎหมายของคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ว การจัดการทรัพย์สินตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ทำได้นะครับ ว่าจะยกให้ใครยังไงตอนนี้ฉันยังอยู่นะ แต่ฉันก็อยากให้เธอไปจะได้เวลาฉันตายจะได้ไม่ต้องไปยุ่งโอนเอิญ
อาครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการมีทรัพย์สินหรือบางอย่างไม่ใช่ที่ดินอย่างเช่นหุ้น นาฬิกาพระเครื่องนะฮะ
ครับอา
บางคนก็ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งบอกตอนพ่อผมเสียนะครับพี่ผมเข้าไปเลือกเลยพระเบญจภาคีก่อนเพราะพี่น้องผมไม่รู้เรื่อง
อา
เข้าไปหยิบเลยใช่ไหมบางทีถ้าพี่น้องรู้ก็ทะเลาะกันอีกสิใช่ไหมไม่ถ้าพ่อแม่เนี่ยจัดสรรทรัพย์สิน
ครับๆ
ลูกคนนี้ผู้หญิงได้แหวนเพชร
อาๆ
หรือว่าหลายคนบอกเอาอาจารย์มันเราไม่มีตังหรือเรามีบ้านหลังหนึ่งอ่ะอาจจะ 25 ตารางวา
ครับ อืมๆ
เรามีลูก7 คนเนี่ยจะยกให้ใครอ่ะ7 คนให้เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเหรอยุ่งตาย
สมมุติ
จะอยู่
เราบอกว่าพ่อแม่บอกอุ๊ยฉันไม่ตัดสินใจฉันบอกว่ายกให้ลูกทั้ง7คนอย่างงี้มันก็จะวุ่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ ยุ่งเลยก็ได้ครับแต่ว่าต้องเขียนเป็นหนังสือ
ครับ
มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วไม่อยากเขียนน่ะอัดเทปไม่ได้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
การทำพินัยกรรมต้องทำเป็นหนังสืออย่างเดียว
อ๋อ
ต้องทำเป็นหนังสือมีพยานหรือเขียนด้วยตนเอง
ครับ
หรือมีให้คนอื่นเขียนแล้วมีพยาน
อัดเสียงนี่เราถือว่าไม่
ไม่ได้ครับกฎหมายยังไม่ยอม
อ๋อครับ
ต่อให้ดิจิทัลต่อให้พวกเรานั่งกันเต็มไปหมดเนี่ยบอกว่าคุณสาวเนี่ยคุณกิติพงศ์
อืม
เนี่ยทั้งเนี่ยอัดเทปถ่ายทอดไปทั่วประเทศเลยบอกยกให้มันต้องทำเป็นหนังสือ
ถ่ายรูปตัวเองได้ไหมอาจารย์ถ่ายวิดีโอลงโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้กฎหมายมันยังไม่ไปถึงขั้นนั้น
อ๋อครับ
การทำพินัยกรรมเนี่ยมันจะช่วย
ครับ
แก้ไขปัญหาพวกนี้ว่าเราจะแบ่งให้ใครอย่างไรอันนี้คือต่อให้ทรัพย์สินเล็กน้อยเนี่ยมันก็มีปัญหาเพราะว่า
อา ครับ
ผมเคยเจอเคสหนึ่งเนี่ยที่ดินนิดเดียว
อืมๆอืม
คนขับรถของคนรู้จัก ปรากฏว่าพี่กรรมสิทธิ์หลายคนถูกไหม ดอนถูกฟ้องล้มละลายพี่น้องก็ถือกันสมมติ4 คนแกก็1 คน
ครับครับ
ไอ้เจ้าพนักงานก็เช็คโฉนดได้อ๋อไอ้นี่มันเป็นเจ้าของที่ดินนี่หว่าก็เลยไปยก
ไปยึดจะยึดที่ดินมา
ยึด พอยึดที่เหลือ4 คนทำไงอ่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าคุณไม่มีเงินมาจ่ายไอ้หมอนี่เขาก็ต้องเอาที่ขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาแบ่ง
ครับ ครับ อา
อันนี้คือสิ่งที่คนไม่รู้แต่ถ้าเราแบ่งบอกว่า
อืมๆๆ
ยกให้เลยคนนี้ ถ้าคนนี้มันมีปัญหาเยอะมาก มีหนี้มีสินก็ไม่ต้องยกให้เขา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยกให้เขาเนี่ยเขาก็ถูกยึดได้
ครับ
มันพ่อแม่เนี่ย ควรจะต้องเตรียมการประเภทนี้จะเป็นคนเงินน้อย เงินมากอย่ามีเงินน้อยอ่ะผมว่านะครับทรัพย์สินคือถ้าไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็โอเคไม่ต้องทำหรอก
อาครับ อาๆครับเจอคุณป้าท่านหนึ่งเป็นแฟนรายการเดินเข้ามาบอกว่า ชีวิตกำลังมีปัญหามากเพราะแกมีทรัพย์สินอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แกก็ยกให้ลูกสาวเผอิญว่าลูกสาวดันไปแต่งงาน
อืม อ่ะ
พอลูกสาวดันไปแต่งพอดันไปแต่งงานเสร็จอยู่มาวันหนึ่งลูกสาวป่วย เสียชีวิตแกบอกว่าตายแล้ว
นี่แหละ
แกไม่สามารถกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นได้เพราะว่าสามีของลูกสาวก็ไม่ดูดำดูดีแกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
ถูก
แล้วอย่างงี้เราควรเราไปยกมรดกให้เขาได้ยังไงเนี่ยครับ
ที่คุณประธานพูดถูกก็จริงๆเนี่ยยกให้เลยสมมุตินะครับ
ครับ
ยกให้เลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จดสิทธิเก็บกินหรืออาศัยให้กับแม่อยู่ข้อที่ 1ทำได้
อา ครับครับ
ข้อที่2เนี่ยถ้ายกให้ลูกสาว
อืม
นะครับก็ ให้ลูกสาวทำพินัยกรรมเสียว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปก่อนแม่ให้ยกคืนให้แม่
อืมอืม อา
เพราะถ้าไม่ทำพินัยกรรมเกิดอะไรรู้ไหมครับต้องแบ่งกับสามี
ใช่เพราะมันเป็นทรัพย์สินของ
ไม่ใช่ครับมันเป็นสินส่วนตัวแต่ว่าพอสินส่วนตัวเนี่ยถ้าไม่ทำพินัยกรรมก็ต้องแบ่งให้สามีด้วย
นี่ใช่ไหมครับ อาครับ ครับ
ถ้าสินสมรสเนี่ยไม่ได้
อา
สินสมรสเนี่ยสามีเอาไปครึ่งหนึ่งก่อนที่เหลือก็จะเป็นของภรรยาอย่างเคส
อ๋อ
ตัวอย่างของคุณป้าเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณยายยกให้ที่ดินได้เป็นสินส่วนตัว โดยทั่วไปคุณผู้หญิงคนนี้ก็สามารถทำพินัยกรรมยกคืนให้แม่ได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมจากสามี
ครับ
เพราะว่าเป็นสินส่วนตัว
ครับแสดงว่าเวลาทำมันต้องมันมีรายละเอียดบางอย่างด้วยเหมือนกันนะครับ
มันต้องดูที่มาถูกต้องครับ ว่าที่ดินมายังไงทรัพย์สินมายังไงที่ดินเนี่ยมันง่ายเพราะมันดูที่มาที่ไปวันจดทะเบียน วันที่แต่งงานวันที่ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนกรณีนี้ว่าการทำ checklist การจะยกให้ใครการอะไรเงี้ยก็ทำแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ครับเช่นหนูแต่งงานนะหนูจะยังไงอันนี้เยอะมากนะครับที่ผมเจอคือว่าลูกตายก่อนพ่อแม่
ใช่ใช่
ที่ยกให้ไปอ๋อแล้วไงล่ะวะ
ใช่
สามีหรือว่าภรรยาที่เข้ามาไม่
ครับ
เข้ามาเอาไปครึ่งนึงอ่ะ
ใช่ๆ
เอาไปครึ่งนึงอ่ะอันนี้เรื่องใหญ่
เออ อย่างงี้เราสามารถแต่เราสามารถระบุไว้ได้
ทำพินัยกรรมเลยว่าอ๋อที่ดิน
อ๋อโอเคครับ
นี้ของคุณยายให้มานะยกคืนให้คุณยาย
อืมครับ
ถึงบอกชีวิตกับความตายเนี่ยมัน
ใช่
นิดเดียวอะฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้บางทีพ่อแม่บ่นบ่อยๆหัวงอกเผาหัวดำอาอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่อยเลยครับ
<laughs> จริง มันถ้าเราวางแผนเรื่องนี้ ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันนี้เราจากไปแล้วก็
อืม
ไม่ต้องห่วง
ครับ
คือผมชอบพูดเสมอว่าเราสอนเรื่องวางแผน ชีวิตตั้งแต่เกิดใช่ไหมฮะเกิดทำงานวางแผนการทำงานวางแผนการแต่งงานวางแผนการซื้อบ้านแต่พอเริ่มแก่เริ่มไม่ค่อยวางแผนละ
อืม อืมแต่ว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าประเด็นที่อาจารย์กิติพงศ์พูดเมื่อกี้น่าสนใจมากคือนอกจากพ่อแม่ทำมรดกยกให้ลูกไปแล้วสมมติเตรียมการนะลูกเองก็ต้องกลับมาทบทวนด้วยเหมือนกันนะถ้าตัวเองเป็นอะไรตัวเองต้องทำมรดกอันหนึ่งเพื่
ยกให้ลูก
อดูแลพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน
เวลาเขียนพินัยกรรมก็ต้องเขียนเลยว่าถ้าคนนี้ไม่อยู่จะยกให้ใครต่อ
อืมพออาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนอาจจะรู้สึกว่าตายแล้วแล้วเราไม่รู้กฎหมายทำไงจะเขียนพินัยกรรมที่ต้องไปหาทนายความอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือจริงๆเดี๋ยวนี้หาทนายความก็ไม่ได้แพงหรือจริงๆประทานโทษนะครับเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้ Google AI ก็มีตัวอย่าง
เออไปลองดูก็ได้ใช่ไหมอา
<laughs> ได้เพราะถ้าเราไม่
ครับ
complicate ชีวิตมาก
ๆครับ
ผมเขียนหนังสือผมยังยกตัวอย่างผมยังเขียนตัวอย่างพินัยกรรมเลยผมเขียนหนังสือเรื่องคำอธิบายภาษีมรดกไว้ผมก็ยังเขียนตัวอย่างพินัยกรรมที่เขียนเองง่ายๆนะครับไม่ต้อง
ครับอา
complex ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนเพราะเราไม่ได้มีเงินทรัพย์สินก็เขียนง่ายๆเลยยกให้ใครใครกี่ส่วนยกให้ใครใครไม่ได้ยกให้ใครอย่างเงี้ยแค่นั้นอะ
อืมๆ ครับ อาๆเพียงแต่ว่าคิดให้มันตลอดสายหน่อย
ถูกหรือว่าถ้าไม่รู้จริงๆก็อาจจะไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองที่อำเภอ
ไปอำเภอได้เดี๋ยวนี้อ๋อเหรอครับ
ได้ครับ พินัยเรียกพินัยกรรมฝ่ายเมือง
อื
ก็ไป
พินัยกรรมฝ่ายเมืองนะครับอาจารย์
ใช่ครับทำแล้วก็ปิดซีลก็จ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อย
ก่อนที่จะมาคุยกับอาจารย์เราก็เอาคำถามเรื่องพินัยกรรมนี่แหละครับถามลงไปในเพจ manoottangwai นะครับก็จะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นครับก็จะเป็นความเห็นด้วยเป็นคำถามด้วยครับคนแรกบอกพ่อเสียแล้วต้องรวบรวมทั้ง พี่น้องผู้ใหญ่บ้านเอกสารต่างๆเพื่อที่จะถอนเงินจำนวนไม่มากจากธนาคารเราว่าควรให้ความรู้มากขึ้นว่าถ้าเราจะเสียเราควรเตรียมเอกสารอะไรไว้บ้างลดความยุ่งยากนี่แสดงให้เห็นถึงความยุ่งยากครับโอ้ต้องระดับไปตามผู้ใหญ่บ้านมาเลยนะฮะอีกคนนึงบอกว่ามีปัญหาเพราะว่าพูดไม่ได้เลยพูดแล้วเหมือนแช่งเลยไม่ได้ให้พ่อแม่ทำ เราก็ทำใจนะครับ
ทำอย่างเดียวทำใจ
อีกคนนึงบอกว่าแค่เกริ่นก็เท่ากับบ้านระเบิดแล้วเพราะว่าบ้านผมนี่คุณพ่อเริ่มมีอาการอัลไซเมอร์อารมณ์แปรปรวนคุณแม่ผมความจำเสื่อมมีสภาวะเกือบติดเตียงน้องๆขาดความสามัคคีบางคนก็ทำตามใจตัวเองไม่สนอะไรภาระการทำงานภาระการจัดการก็ตกอยู่ที่ลูกชายคนโตดูแลแบบคิดเอาเองว่าพ่อแม่น่าจะต้องการอะไรและสุดท้ายก็ยังหาแนวทางการแบ่งมรดกไม่ลงตัวอีกอนาคตก็จะไม่เรียบร้อยเรื่องก็ต้องจบที่ศาลแน่นอนอ๋อคนนี้มองเห็น
ถูก น่า
<laughs> ทะลุว่า
เห็นประเด็นนี่คือประเด็นของธุรกิจครอบครัวไทยนะผมเป็นคนศึกษาเรื่องนี้มา20เกือบ30
ครับ
ปี
อืม
นี่คือปัญหาของการไม่วางแผนของเจ้าของธุรกิจ
อืม
ความไม่ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราควรทำอะไร
ครับ
ควรจะแบ่งหุ้นให้เรียบร้อยหรือถ้าแบ่งไม่เรียบร้อยเราเป็นเจ้าของก็ทำพินัยกรรมจะยกให้ลูกคนไหน
อืม ครับ
ณตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือยังสมองอยู่ดีอยู่ มันจะทำให้เกิดการที่จะไม่ทุกหลานทะเลาะกันจะมีอย่างนี้ครับอย่างว่าพี่คนโตอย่างเคสที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยพ่อไม่ทำอะไรเลยสมมตินะครับ
อืม
พ่อเป็นเจ้าของหุ้นทั้งหมด พ่อตาย เสร็จเลยนะครับ
อืม
ต่อให้พี่ชายคนโตทำมาคนเดียวไอ้น้องสมมติมีน้อง5คนเนี่ย
ครับ
มันเข้าก็มาเท่ากันเลยนะน้องอีก4คนเนี่ยไม่เท่าเราสมมติแม่ไม่อยู่แล้วสมมตินะก็เหลือพี่น้อง5คนละคนละ
เออ ครับ ฮะ
20% ไอ้4คนที่เป็นสังกะบวยเนี่ยมันยึดบริษัทได้เลย เพราะเขาได้หุ้นเท่ากับเราไงถ้าพ่อบอกอ๋อพี่ลูกคนโตซึ่งคนจีนจะเป็นอย่างนั้นนะลูกคนโตก็ยกให้มากหน่อย
เออ ใช่ ฮะ
ให้เขาบริหารจัดการ หรือว่าลูกถ้าทุกคนทำงานก็อาจจะให้เท่าก็ได้
อืมอืม
ให้เขาบริหารจัดการไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพูดแล้วบ้านแตกเนี่ย ผมคิดว่าอยู่ที่การสื่อสาร ผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ด้วยภาพยนตร์ก็ดีด้วย
ครับ
โซเชียลมีเดียก็ดีมันสามารถให้เขาดูคนอื่นว่าเนี่ยป้าถ้าป้าไม่ทำนะดูบ้านนี้สิ
อืม ครับ
เห็นไหม
ใช่ใช่
ถูกไหมสมัยก่อนมันไม่มีเรื่องเล่า
ใช่ใช่
สมัยนี้มันมีเรื่องเล่าเนี่ยดูรายการอย่างนี้สมมติ
ครับ
ป้าดูรายการ
นะนี่แหละครับผมเลยให้
มนุษย์ต่างวัย
ชวนอาจารย์กิติพงศ์มาเป็นสื่อกลางในการพูด
<laughs> เพราะว่าเราเป็นคนนอกไงเราไม่มีส่วนได้เสียว่าเอ๊ะอยู่ทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเป็นเรื่องที่ว่าคือฝรั่งเนี่ยหนุ่มสาวก็ทำพินัยกรรมหมดนะครับพวกดาราพวก
<laughs> ใช่ อ๋อเหรอครับ
เนี่ย พวกเขาตายขึ้นมาแล้วยังไงอ่ะเขาก็ยังหนุ่มยังสาวซึ่งเขาก็มีชีวิตเสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะผมคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ลูกจะต้องหาโอกาส
เออ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ยังสมองสมบูรณ์เนี่ย
อืม ครับ
คุยเรื่องนี้เลย
อา
ซึ่งก็ผมก็เจอคำถามแบบโหพี่
อืม
ถ้าไปคุยตอนตรุษจีนนะกูตายแน่เลยเว้ย กูไม่ได้อังเปาแน่เลยเว้ยกูต้องถูกไล่ออกจากบ้านยิ่งคนจีนนี่
<laughs> อา เออ ไม่ได้เลยครับ
พูดเรื่องอัปมงคลคือกลายเป็นว่าการพูดเรื่องความตายเป็นเรื่องอัปมงคล
ครับ ครับ
แต่จริงๆเป็นเรื่องของสัจธรรมชีวิตนะ
อืม
เราเกิดเราแก่ทำให้เป็นเรื่องสนุกว่าเฮ้ยมานั่งคุยกันเนี่ยยิ่งอย่างเงี้ยมีหนังเนี่ยผมว่ามันสามารถ
ครับใช่
เอาขึ้นโต๊ะมาคุย
เออ
นะฮะว่ามันมีซีรีส์เยอะแยะเลย ที่สอนประเภทนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องทำต้องสื่อสารนี่สื่อสารสื่อยังไงก็ต้องค่อยๆคุย
ครับ อืม เพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่ามีปัญหาในการคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แน่นะครับลองเอาเนี่ย EP นี้ไปดูนะครับ
คลิปนี้ไปดู
<laughs> เผื่อจะมีอาจารย์กิติพงศ์เป็นตัวกลางในการช่วยคุยเมื่อกี้จากเรื่องพินัยกรรมที่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับที่ เราอยากจะเชียร์ให้ทุกบ้านกลับมาวางแผนพิจารณาตอนนี้เราจะเข้ามาสู่เรื่องพินัยกรรมชีวิตครับอาจารย์ให้อาจารย์อธิบายนิดนึงครับอะไรคือพินัยกรรมชีวิต
กฎหมายเนี่ยในมาตรา 12 ของพรบสุขภาพแห่งชาติที่เขียนว่า
อืม
ผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์ปฏิเสธรับการรักษาเรียกว่าหนังสือปฏิเสธรับการรักษา
ครับ
ก็คือว่า อย่ามายื้อ
อืม
ความตายของฉันได้เหตุผลหลักๆก็คือว่าจะได้ให้หมอหรือพี่น้องที่ดูแลตัดสินใจ
อืม
ว่าจะ รักษากันแบบ
ครับ
จริงจังใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเยอะแยะ
อืม
หรือว่าเอารักษาไปคุ้มครองแล้วก็ให้เขาจากไปอย่างมีคุณภาพเช่น
อา
ไปเสียชีวิตที่บ้าน
ครับ
อยู่ในเขาเรียกฮอสพิส
อืมๆ
ศูนย์บริบาลผู้ป่วยระยะสุดท้าย
ครับ
ซึ่งเมืองไทยก็เริ่มมีแล้วอย่างธรรมศาสตร์ก็มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลายมหาลัยหลายโรงพยาบาลก็มี
อาครับ อืม
นั้นการอย่างนี้หมายความว่าก็ไม่ต้อง aggressive ในการรักษาก็คือว่าโอ้โหต้องใช้แสงเจาะคอผ่านู่นผ่านี่ใช้ของไตเทียม นะแล้วก็รักษาไปตามอาการถ้าป่วยก็ให้ มอร์ฟีน
อา
นะครับ
ระงับความเจ็บปวด
แล้วก็ให้เขา ค่อยๆคุยสะสางข้อที่ยังค้างใจค้างคาใจก็คุยกันให้จบ
อืม ครับ
จะได้ไปอย่างถ้าในทางพุทธศาสนาก็คือไปอย่าง
สงบเลย
ไม่มีสงบไม่มีข้อติดขัดการเขียน living will จะทำให้หมอตัดสินใจได้ง่ายเพราะถ้าไม่เขียน
ครับ
พี่น้อง3คนทะเลาะกันอีกเหมือนใครพินัยกรรมอ่ะ
อาใช่
พี่น้องคนหนึ่งบอกเฮ้ย เต็มที่
อา
กตัญญูกทันหัน
ใช่ๆอืมใช่เขาเรียกกตัญญูหมื่นลี้อะไรนี่ใช่ไหมเลยกตัญญูกตัญหันกตัญญูหมื่นลี้อา
กตัญญูกทันหันกูไม่รู้ว่ากูอยู่ๆพ่อแม่กูก็ไม่เคยมาดู
ครับ
เหมือนในหนามาเนี่ยมันเคยมาดูเลย
อืม
พอป้าแม่มาดกกูก็ไม่สนละ
อืม
อะไรเงี้ยนะก็รู้สึกโกรธอาม่าอีกต่างหาก
ครับ
ใช่ไหมว่าเอ๊ะฉันมาคนดูแลฉันเป็นคนจ่ายเงินทำไมอยู่ยกให้น้อยคนเนี้ย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่า สั่งไว้แล้ว นะอย่าไปยื้อ
อืม
อย่าไปรักษา
ครับ
คือคนดูแลส่วนใหญ่จะเป็นลูกที่ เงินอาจจะไม่เยอะ
ครับ
ก็เสียสละมาดูแลคุณพ่อคุณแม่
อืม
ไอ้พี่คนหนึ่งก็มีสตางค์ก็ไม่เป็นไรจ่ายตังค์แต่กูไม่เคยมาดูเลย
อืม อา
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเราคุณพ่อคุณแม่ไม่เขียนไว้นะ หมอก็จะต้องยื้อ
อืมใช่เพราะว่า
หมอเขามีหน้าที่รักษาออกไหมครับ
ครับใช่เพราะว่าแต่ละคนเห็นไม่ตรงกันอีกคนหนึ่งบอกว่า
กัน
คนหนึ่งบอกว่าอ้าว
เดี๋ยว
พอแล้วแต่อีกคนหนึ่งก็จะหาว่าอ้าวแกไม่กตัญญูเหรอทำไมอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอพูดยากแล้ว
น่า อันนี้แหละกตัญญูกทันหันแหละอันเนี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สั่งไว้เนี่ยคือถ้าเราสมองยังดีอยู่ไม่เป็นไร
อา ครับ
เราสั่งได้เราพูดได้แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยระดับนี้พูดไม่ได้ละ
อืม พูดไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นี่อยู่ในมือของคุณพ่อคุณแม่นี่เกือบจะ100% 100%เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเตรียมเรื่องนี้ไว้ได้ส่วนหนึ่งก็ช่วยให้การตัดสินใจของบรรดาลูกๆนี่
100% ซึ่งในตอนที่เรา
ง่ายขึ้น
การทำเรื่องนี้ง่ายขึ้นเยอะอย่างชีวิตมีออนไลน์นะครับ
ครับ
ทำเรื่องออนไลน์
ทำออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหม
เข้าไปใน เว็บไซต์เข้าไปในไลน์ของชีวิตเนี่ยแล้วก็พิมพ์เลยซึ่งวันนี้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังคุยกับกระทรวงสาธารณสุข
ฮะ ฮะ
ให้ออนไลน์โรงพยาบาลทั่วประเทศเลยก็จะได้มีชื่อว่านายกิติพงศ์
อาเขาจะได้มี Data แบบเก็บไว้อย่างเงี้ยเลยไหมครับ
เกิดผมไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัด พิมพ์อ้าวกิติพงศ์เกิดสมองตายอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องปั๊ม
อืม
จะได้ไม่ต้องทำนู่นทำนี่ที่มัน
ครับ
เกินกว่าการรักษาชีวิตไว้
อืมแต่ว่าคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจครับว่า ยื้อกับไม่ยื้อด้วยนะบางทีคนอาจ
ใช่
จะรู้สึกอ้าวป่วยนิดป่วยหน่อยอ้าวไม่ต้องเขาเซ็นไว้แล้วปล่อยเถอะบางทีไม่ใช่นะไม่ได้นะ
ไม่ได้ ถูกต้องนี่ความเข้าใจผิดแล้วอันนี้
อา ต้องทำความเข้าใจผิดเรื่องนี้ด้วย
ก็คืออย่างที่บอกว่าชีวิตต้องยื้อเช่น อยู่ๆวันเนี้ยแหมนั่งคุยกับคุณสารผมก็อยู่หัวใจวายเงี้ยไม่อาจารย์กิติพงศ์เป็น expert เรื่องนี้ไม่ต้องปั๊มหัวใจไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมยังแข็งแรงอยู่เกิดอีเวนต์เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ
<laughs> ไม่ใช่ครับ อา
หัวใจวายก็ต้องรักษา
ไม่คาดฝันขึ้นมาเออครับครับ
ไป นะมันต้องบอกผมเกิดอุบัติเหตุรถชนหัวสมองตาย อย่าปั๊มไหมอย่างเงี้ยไม่ต้องอย่างนี้เป็นต้น
อืมๆๆครับตอนนี้มันมียุคนี้มันมี trend คนรุ่นใหม่เหมือนกันครับเขาพูดถึงเรื่องของลิ้นชักความตายก็หมายถึงลิ้นชักสำคัญที่ว่าหากพ่อแม่ที่บ้านเป็นอะไรไปเนี่ย เอกสารสำคัญทุกอย่างผมเข้าใจว่ารวมถึงหนังสือเบาใจด้วยแหละจะมารวมกันอยู่ที่เดียวเพื่อป้องกันความวุ่นวายให้กับลูกๆนะ
อันนี้ก็คล้ายพินัยกรรมท
ที่เราคุยกันตอนต้นครับ
ี่เราพูดกันเมื่อสักครู่เนี่ยว่าก็ list ซี มีอะไรบ้าง
อืม ครับ
พินัยกรรมอยู่ที่ไหนทรัพย์สินอยู่ที่ไหนสมุดเบาใจอยู่ที่ไหนกุญแจ ATM นะเพราะว่าเมื่อกี้ที่มีคำถามที่บอกว่าต้องเอาผู้จับจ่ายผ่านจริงๆ การมีสมุดบัญชีอยู่ธนาคารโฉนดเนี่ยมันต้องมีคำสั่งศาลนะครับ
อืม
ตั้งผู้จัดการมรดก
อ๋อ โอ้ขนาดว่าสมมุตินะครับผมบอกมีเงินอยู่สัก1,500บาทแต่เป็นชื่อผมอยู่ในแบงก์เป็นสมุดบัญชีเสียชีวิตลง
แล้วคุณเสียชีวิตลง คุณต้องตั้งผู้จัดการมรดก
โอ้โฮ1,500 บาทนี่นะ
ถูก
อืมไม่งั้นเดี๋ยวบางคนคิดว่าอุ๊ยเงินน้อยฉันไม่ต้องทำหรอกแต่ว่าในความจริงต่อให้สักเงินเอายกตัวอย่างสมมุติ1,500 บาทถ้าคุณไม่ทำอยู่ในแบงก์แบงก์เขาก็เอาไปเลยใช่ไหมครับอา
ถูก เขาเรียกว่าเงินเขาเรียกเงินที่ไม่มีชื่อเงิน
ครับครับเอาถอนเอามาได้เอาไปทำบุญให้คนตายก็ยังดีกว่าใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ถูกต้องก็คือว่าเราจะไปทำอะไรคือการบริหารพวกนี้ผมคิดว่าสำคัญคือมันลิ้นชักอะ
ครับ ครับ
เก็บไว้เลยเอกสารตรงนี้นี่พินัยกรรมทรัพย์สินนี่บัญชีนี่พระเครื่องนี่กุญแจไขเซฟผมมีเจอหลายเคสกุญแจเปิดเซฟไม่มี
โอ้โฮ อุตส่าห์เตรียมไว้ทุกอย่างแล้วแต่กุญแจไม่มี
<laughs> เปิดไม่ได้กุญแจอยู่ในเซฟต้องมาทะลุเซฟอีก
ครับ ก็เหมือนกันครับมีคอมเมนต์ครับอาจารย์บอกว่า แม่เราบอกลูกทุกอย่างแล้วว่ามีอะไรบ้างที่อยากจะสั่งเสียถ้าล้มป่วยรวมทั้งรหัสต่างๆเอกสารสำคัญนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับบอกเราเองอายุ40กว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้ก็เริ่มทำพินัยกรรมชีวิตและมรดกทำไว้ให้พี่สาวแล้วค่ะประกันชีวิตกองทุนเขียนไว้ให้พี่สาวครบเกิดเป็นอะไรพี่สาวจะได้ไม่ลำบากพ่อแม่เสียหมดเหลือแค่พี่สาวคนเดียวนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับอาจารย์
อ่ะ นี่คือบริหารจัดการดีมากเลยครับ
ครับครับ
แล้วเราจะมีคนประเภทนี้เยอะเพราะว่าสังคมบ้านเราเป็นสังคมเดี่ยวคน
อืม
ไม่แต่งงานเยอะมาก
ใช่ๆประเด็นนี้ผมว่าคิดว่าสำคัญมาก
แล้วผมไม่มีลูกหลาน ผมจะไปชีวิตผมจะไปพึ่งพิงไอ้ สถานเลี้ยงคนชรา
อืม
ก็ได้แล้วใครจะมาจ่ายเงินให้ผมอ่ะ
อืม
ในเมืองนอกเขามีเรียกว่า trust
Trust เหรอครับอา
เรียกว่ากอง trust
ครับ
ก็คือว่าถ้าผมมีตังค์ผมก็เอาเงินไปให้ที่กอง trust เหมือนกับ บริษัทหลักทรัพย์นี่แหละก็เอาเงินผมไปลงทุนโน่นนี่นะแค่กองทุนรวม
อืมๆ ครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าผมตายไปหรือผมป่วยให้เอาเงินนี้จ่ายค่าบ้านค่าโน่นค่านี่ค่าร้าน
อ๋อครับ
สารพัดเนี่ย
ครับ คือให้
ให้เลยไม่อยากยกให้ลูกก่อนเข้าใจไหม
อา
เดี๋ยวเอาไปมันใช้
คือ คือให้เขาช่วยบริหารจัดการแทนเราได้
ถูกไปลงทุนไป
อ๋อครับ
หรือไปฝากแล้วแต่เราจะเขียนนะครับแล้วก็มีที่อะไรเงี้ยก็จะได้
อืมๆครับ
มีเงินมาดูแลเราจ่ายค่าหมอจ่ายไม่อยู่แล้วจะยกให้หลานต่อหรือจะไปบริจาคก็เขียนไปแต่ไม่มี
อืมๆ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นผมเจอเยอะมากที่
อืม
เข้ามาถามผมเวลาผมไปพูดเรื่องนี้ครับผมจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์อยู่ตัวคนเดียว
ครับ อาใช่
มีคอนโด อยู่สองหลังให้เช่ามีเงินสด
ครับ
ผมก็ถามไม่ยกให้หลานไม่หลานไม่ดีนิสัยไม่ดี
อาครับ
แล้วหลานจะไม่มาดูแล
อา
แล้วจะมาดูแลตอนที่ป้างงๆนั่นแหละ
อื
<laughs> จะเข้ามา
มๆๆๆครับ
เอาเงินบริหารของป้าผมก็บอกว่าถ้าถามผมอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะทำไงผมบอกว่าถ้าถามผมวันนี้นะ ขายเอาตังค์มาเลย แล้วฝาก
อา อา
แล้วก็เอากินดอกผลแล้วเอาไปเซ็นอะไรไว้เรียบร้อยไปถ้าจะงั้นก็เซ็นสัญญากับไอ้เนี่ยแหละไอ้ผู้ศูนย์ผู้ป่วย
ครับ
ไม่ศูนย์คนสูงวัยเดี๋ยวนี้มันก็มีพัฒนาไปหลายแบบ
อา ใช่ๆครับ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวธุรกิจมันก็ธุรกิจที่แบบ อย่างของเรามันมีที่ สภากาชาดทำเนี่ยสว่างแต่ว่ามันก็
ครับ สว่างอาครับ
อันนั้นก็อีกแบบแต่เดี๋ยวนี้มีชุมชนที่แบบไม่ต้องป่วย
ๆครับ
นะก็ไปอยู่เป็น community
อา
นะแล้วก็เขาจ่ายเงินให้เราเราก็จะไม่ต้องกังวล
ครับ อืม
เพราะถ้าเราบางทีเรางงแล้วล่ะเราเป็นคนไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถเนี่ย
อืมๆ
มันก็จะมี issue ทางกฎหมายอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่เรื่องพินัยกรรมชีวิตตั้งแต่เรื่องทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
มันก็จะง่าย
โอ้อันนี้ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดแล้วน่าสนใจมากเพราะแนวโน้มของสังคมมันจะเป็นคนโสดจะเยอะคนไม่ได้แต่งงานเยอะหรือแต่งงานแล้วจะไม่มีลูกเยอะเพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นไอ้การบริหารจัดการการเงินนี่จะทำยังไงถ้าสมมติ
เยอะมาก ถูก คือถ้ามีคู่ยังดีนะไอ้สามีเราดูแลเราเราดูแลสามี
ครับ อืมๆ
มีหลานที่ดีก็ยังโอเค
ครับ
มอบให้หลานดูแลแต่หลายคนที่ไม่มีหลานหรือหลานไม่ดี
อืม
ไม่อยากให้มายุ่งเนี่ย
อา
คนกลุ่มนี้จะเป็น target ของการถูกหลอก
อืมโอ้อันนี้ผมว่าประเด็นนี้สำคัญมากจริงมันเป็นประเด็นอนาคตด้วยนะครับก็มีคอมเมนต์อีกนิดนึงครับอาจารย์ก็บอกว่าคุณแม่เรียกไปคุยค่ะ บอกว่าถ้าแม่กลับดาวแล้วกลับดาวก็คือจากไปแล้วเนี่ยฮะเอกสารทุกอย่างอยู่ในนี้นะนี่ใบบริจาคร่างกายนี่สหกรณ์ บอกลูกบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเราก็โกรธว่ามาพูดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรแล้วเพิ่งมาคิดได้ทีหลังตอนวิ่งทำเรื่องของคุณลุงตอนเสียให้คุณป้าวุ่นบอกว่าตอนนั้นวุ่นวายมากตอนนี้ก็อยากจะบอกลูกชายว่าเหมือนกันว่าเอกสารของแม่อยู่ตรงไหนต่อไปให้เริ่มให้คุยเรื่องพินัยกรรม
เห็นไหม ถูกต้อง ที่จริง ต้องทำพินัยกรรมด้วยนะคุณแม่
ครับครับ
<laughs> จะยกให้ใครนะครับแล้วทำ living will ได้จะ perfect เลย
เกือบจะสุดท้ายครับอาจารย์หากลูกๆอยากเริ่มต้นชวนพ่อแม่ให้รู้เรื่อง How to Die ออกแบบความตายทั้งพินัยกรรมชีวิตแล้วก็พินัยกรรมมรดกอาจารย์มีคำแนะนำในการพูดไหมครับ
อันนั้นตรงที่สุดก็คือว่าเอาผู้ใหญ่ที่พ่อแม่เราเคารพนับถือหรือว่าเพื่อนเขา
อืมอืม
ที่เขาทำแล้วเล่ามาว่าข้อดีคืออะไร คือเราเป็นคนอธิบายเนี่ยยากเหมือนกัน นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเอา use case เอาตัวอย่าง จากโซเชียลมีเดียโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ
อืม
ดูซิหนังเลือดข้นคนจางหนังเรื่องอาม่าเห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นยังไงนะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วเรื่องอย่างเงี้ยมันเกิดซ้ำๆนะ
อืมอืม
ซ้ำๆเหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของความโลภเป็นเรื่องของความที่ความกลัวนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจสัจธรรมชีวิตว่าเราวางแผนทุกอย่างมาในตลอดชีวิตของเรานะ
อืม
การวางแผนครั้งสุดท้ายเพื่อให้การจากเราไปเนี่ยมีคุณภาพ ทำยังไง
อืม
ทำไมเราต้องมีพินัยกรรมทำไมถึงต้องมีพินัยกรรมชีวิต
ครับ
เนี่ยอธิบายท่านฟังว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เวลาจากไป ก็จะไม่ต้องกังวลจากไป vice versa ลูกก็ต้องทำนะไม่ใช่บอกพ่อผมก็ทำให้คุณพ่อด้วยนะครับคุณพ่อยกให้ผมเนี่ย
เออ ครับ อา
ก็ผมก็จะทำย้อนกลับไปถ้าผมตัวคนเดียว
ครับ
ผมก็จะยกให้พ่อแม่หรือพี่น้องผม whatever
อืม อืมแสดงว่าเรื่องพินัยกรรมไม่ใช่เรื่องของคนแก่ด้วยใช่ไหมอาจารย์อา
อันนี้ ถูกอ๋อที่ผมอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ใช่ประเด็นนี้
ที่เราพูดกันวันนี้
เรื่องของทุกคนนะ
พวกเราเนี่ยเราทำหรือเปล่า
ครับ อาครับ
เนี่ยกลับไปเหตุผลยังไงอะบางคนอาจารย์ผมไม่ต้องทำหรอกผมตัวคนเดียว
อืม
จริงเปล่า
เออ
ถ้าบอกเรามีแต่ลูกคนเดียวโอเคไม่มีเดี๋ยวมันจะโผล่มาที
อืม
ถ้าทำพินัยกรรมให้เขียนมันยากอะไรแล้ว
ใช่เดี๋ยวผมได้บอกให้ทีมงานอายุน้อยๆของผมเตรียมตัวด้วยเพราะแต่ละคนเงินเยอะมากครับ
ทำ เฮ้ยได้กันเยอะ หัวเราะนะหัวเราะรู้แต่ไม่คือผมคิดว่ามันการทำแบบนี้มันไม่ได้ยากอะไร
ครับ
ยิ่งเรายิ่งคนหนุ่มคนสาวแล้วเดี๋ยวแม่เรา
อาๆๆ
คือถ้าพ่อแม่เรามีความรู้ก็ดีไง ก็ยกให้พ่อแม่
อืมๆ
ถ้ามั่นใจว่าพี่สาวเราดูแลพ่อแม่เราก็ยกให้พี่สาวเรา
อา
อะไรเงี้ย
โอเคครับ
นะครับมันคืออย่าไปเข้าใจผิดว่าเราพูดเรื่องพินัยกรรมหรืออีเวนต์พินัยกรรมชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของคนแก่นะไม่ใช่นะครับ
ครับ อืมๆ
ถ้าเราบอกพ่อแม่ให้เราทำเนี่ยที่บอกว่า
ครับ
เราก็ต้องทำด้วย
อืมๆ
คือสอนจะสอนใครเราก็ต้องทำให้เป็นดูเป็นตัวอย่าง
เออใช่ประเด็นนี้ผมคิดว่าประเด็นนี้สำคัญมากเพราะบางทีเราคุยแล้วก็โฟกัสแต่เรื่องพ่อแม่แต่ว่าในความเป็นจริงโอ้โฮลูกลูกอะอายุไม่น้อยนี่ก็ยังจำเป็นอยู่เหมือนกัน
เราอะ พวก manoottangwai พวกคนที่ดูแลบุพการีนี่แหละ
<chuckles> อาครับมีอีก2คอมเมนต์ครับอาจารย์เขาบอกว่า เขาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยอายุ40เริ่มทำของตัวเองก่อนค่ะเรื่อง Living Will สมุดเบาใจและพินัยกรรมอธิบายรายละเอียดเบื้องต้นไว้กับญาติแจ้งที่จัดเก็บไว้รวมถึงเอกสารต่างๆนะครับแต่เขาบอกว่าของคุณแม่นี่คุณแม่ไม่ชอบเขียนเลยเลือกวิธีการอัดคลิปเสียงไว้ไม่ได้ถ้าเป็น
ไม่ได้ไง
Living Will นี่ได้แต่ถ้านี่ในนี้เขาพูดว่าเรื่องจัดแจงทรัพย์สินด้วยถ้าในเชิงกฎหมายนี่ไม่ได้
ได้ ไม่ได้เลยกฎหมายไม่ได้เลยครับเพียงแต่ว่ารู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ได้นะครับ แต่โอเค
หรืออาจจะเป็นเจตนารมณ์ที่ลูกๆปฏิบัติตามเองก็ได้เช่นสมมติว่า
แต่ถ้าลูกรู้กันเนี่ยอาจจะได้ใช่ไหม
ลูกบอกว่าโอเคแม่แบ่งงี้นะปฏิบัติการ
ครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องตกลงกันเองเช่นบอกว่าให้พี่คนที่สองส่วนคนนี้เวลาไปทำแบ่งผู้จัดการมรดกก็จัดการตามแนวนี้
อา ครับครับแต่ถ้ามีข้อขัดแย้งในเชิงกฎหมายเลยจะไม่ได้ แต่ถ้าพวก living will การจัดการร่างพิธีกรรมอะไรพวกนี้ได้พวกนี้ได้ครับอันนี้มีเป็นตัวอย่างน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีครับอันนี้เขาบอกว่าพ่อเรามีสติมากพอแกเริ่มป่วยก็เริ่มจัดแจงบอกเราให้จัดการทุกอย่าง
นี่ได้หมด นะ
บอกว่าโดยเฉพาะสมุดเบาใจนะครับบอกว่าเอาเข้าจริงมันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่คิดรอบคอบใจกว้างต่อการสั่งเสียเพราะฉะนั้นจะบอกเรื่องการสั่งเสียไปทุกอย่างนะครับ
อันนี้ครับผมคิดว่าที่จริงถ้าวันนี้ผมว่ามันต้องก้าวผ่านสู่เบาใจด้วยซ้ำไปมันมีตัวอย่าง
อืม
หนังสือ Living Will ที่เป็นรับการรักษาที่เป็นฟอร์ม
ครับ
นะครับที่ชีวิตก็มีตัวอย่าง ง่ายสุดอันนั้นดีกว่าสมุดเบาใจด้วย
อา
ว่ามันติ๊กติ๊กความยากอันที่ผมลืมไอตอนที่ให้ตัดสินใจอ่ะ ใคร ต้องบอกเขานะลูกคนไหนภรรยาหรือพ่อแม่เราหรือใคร
อืม คนที่ช่วยตัดสินใจใช่ไหมครับ
ว่าตัดสินใจที่จะไม่เพราะว่าหมอต้องถามนึกออกไหม
อาต้องถามอย่าดูว่าถามใครสมมุตินะอาๆๆครับครับ
ไม่งั้นพี่น้อง10 คนทำไงอ่ะ ใช่ไหม ไอ้นี่ก็จะมีปัญหาอีก เฮ้ยผมไม่อยากตัดสินใจผมกลัว
อืมๆๆ ครับ
เนรคุณ
อาใช่ไม่กล้าตัดสินใจ
ผมมีเคสนึงเลยลูกความผมเนี่ยตอนทำพินัยกรรมบอกว่าเขียนได้พินัยกรรมเลยถ้าใครไม่ตัดสินใจไม่ยกมรดกให้โอ้โหทุกคน
อืม อา
ยอมเลย <laughs> อะไรเงี้ยก็ต้องอธิบายอ่ะ
<laughs> อืม ครับครับ
ว่าการตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นการเนรคุณเป็นการที่จริงเป็นการตอบแทนเป็นกตัญญูแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่เราหรือเว้นตัวเรา
ไม่ไม่ทรมานด้วย
จากไปไม่ทรมาน
ครับ
และที่สำคัญอีกอันนึงที่ลืมพูดไป การรักษาพยาบาลด้วยการยื้อ ความตายเนี่ยแพงมากนะครับ
อืม ใช่
มีผลกระทบเศรษฐกิจ ทั้งครอบครัวต้องไปกู้หนี้ยืมสินต้องไปคนที่ดูแลยิ่ง distress หรือยิ่ง มีปัญหาเพราะว่าเขาดูแลชั่วชีวิตเขาดูแล3
ครับ
ปีนี่เขาเสร็จเลย
ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยการไม่ยื้อเนี่ยมันจะมีที่สำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะ
อืมอืมถูกครับเพราะว่า
ถ้าคุณรวยก็โอเค
อะฮะ
ผมเคยเจอเคส20 ล้าน
แต่บางทีมันก็โอ้โฮ <chuckles> แต่บางทีมันก็สูญเสียทรัพยากรโดยใช่เหตุฟังอาจารย์อธิบายผมเข้าใจว่าไม่ยากไม่ซับซ้อนเลยนะครับถ้าต้องการความรู้เพิ่มเติมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ชีวมิตรก็มีนะครับถ้าต้องไปการดาวน์โหลด
70 ล้าน 70 ล้านนะ ใช่ครับ
เป็นคล้ายๆกึ่ง Living Will ใช่ไหมครับอาจารย์โชว์ได้
ใช่แล้วมีหนังสือเล่มนี้คู่มือชีวิตนี่สำคัญมาก
ครับอันนี้น่าจะขอได้จากทางชีวมิตรก็ได้
ใช่ครับเข้าไปแล้วโหลดเลยครับมีแอปพลิเคชันโหลดเลยครับดีมากมีเรื่องเตรียมตัว
ครับ อืม ครับ
จัดทรัพย์สินเรื่องอะไรเงี้ยให้ความรู้ดีมากสสสก็เป็นคนพิมพ์
ครับลอง ครับลองเข้าไปหาในชีวมิตรได้นะครับแล้วก็ เผื่อว่าจะได้ทำ <laughs> อาจารย์ tie-in ได้เลย นะครับ
ไปได้ ไปโหลดเลยครับไปโหลดเลยครับ
ครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงอย่างที่เราคุยกับอาจารย์นะครับผมเข้าใจว่าอาจารย์จะให้ภาพใหญ่ๆให้เราเห็นว่าจริงๆเรื่องแบบนี้ไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนแต่ต้องเป็นเรื่องที่คิดวางแผนล่วงหน้าอันนี้เป็นเรื่องจำเป็น
สื่อสารคุยกันในครอบครัวถือว่ามาคุยกันวันนี้
ครับ
ว่าเฮ้ยต้องคุยกันแล้วนะ
อืมอืม
อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอัปมงคล
ครับครับ
เป็นเรื่องมงคล เป็นเรื่องที่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ต้องมาแน่นอน
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้น มัน การเตรียมแบบนี้มันจะทำให้ สงบแล้วก็ดีกับครอบครัวทุกคน
ครับ
และกับประเทศส่วนรวมด้วยนะครับเพราะจะได้ไม่เกิด
ใช่ใช่ ไม่เกิดปัญหาวุ่นวายเกิดคดีความล้นศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ปัญหาวุ่นวายในเศรษฐคดีความล้นศาลไม่เกิดการใช้จ่ายเงินที่ไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยโอ้โหมันเป็นประเด็นที่ซับซ้อน
<laughs> ครับ อืมอืมครับครับนะครับ
นะครับ อย่านึกว่าเล็กๆครับ
ใช่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าฟังเรื่องนี้เสร็จ จะบอกว่าแหมชวนเปลี่ยน mindset ก็ไม่ใช่นะครับก็ลองรับฟังแล้วก็ลองไปพิจารณาไตร่ตรองดูว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงบ้าง
เราไปคิดดูเอง ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ